เงินน่ะ
ไม่คืนหรอก
มันคือการเอาเงินเนี้ย ไปให้เขาตัดสัมพันธ์กับเราอย่างเป็นทางการ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่มันในความสัมพันธ์มันมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอะ มิตรภาพมันจะหายไป ก็เลยไม่ให้ใครยืมตังค์เพราะว่ารักเพื่อน
อ๋
<chuckles>
เพราะฉะนั้นรักทุกคนไม่ต้องมายืมนะ
อ ไม่ต้องมายืมที่ไหนนะเป็นคนดีเป็นเหตุผลที่ดีและเป็นคนดีไม่ต้องมายืม
ใช่ เป็นเหตุผลที่ดี
เพื่อนจะเอาเพื่อนมา
ใช่ ไม่ต้องยืม ถ้าฉันเห็นว่าเธอลำบากจริงๆ เดี๋ยวฉันให้เลย
โอเค
ในส่วนของวุ้นเส้นอยากให้กำลังใจวุ้นเส้นยังไงบ้างอะคะ
ก็แค่ช่วยแชร์ เพราะว่าเขาก็บอกว่าเออใครเป็นเพื่อนแบบช่วยแชร์ด้วยนะ
ค่ะ
เราก็เพิ่งเจอกันไงคะ ก็เลยแบบช่วยแชร์แล้วก็ช่วย support ช่วยให้กำลังใจ
อืม
ยังไม่ได้มีการแบบต่อสายหรือว่าทักไปหา
ไม่
ส่วนตัว
อย่างที่ไหนรู้จักพี่วุ้นเส้นเองพี่วุ้นเส้นเขาเป็นคนยังไงคะนิสัยเขาเป็นคนยังไง
วุ้นเหรอคะ คือจริงๆกับวุ้นเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเขาเป็น VJ นะคะ แล้วก็ช่วงนั้นก็ทำงานด้วยกันบ่อยๆอะค่ะ วุ้นก็เป็นคนน่ารักแล้วเป็นคนจริงใจกับเพื่อนๆมากๆ
เขาบอกว่าเขาทำงานเก็บเงินตัวเองแบบมานานมากพอเขามาเจอเรื่องนี้เขารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเขาเลย
ก็ต้องยอมรับว่าวันแรกที่มีข่าวออกมาแล้วข่าวมันไปเหมือนโครมใส่เขาอะค่ะ แล้วก่อนหน้านั้นเขาก็เพิ่งมีอีกประเด็นหนึ่ง
อืม
ซึ่งเราก็ต้องมันเรากับเขาเหมือนกันอะเราเข้าวงการมาเราก็คือตั้งใจทำมาหากินน่ะค่ะเพราะฉะนั้นน่ะไม่อยากให้ใครมานั่งแบบบอกว่าเฮ้ยเธอเป็นอย่างงั้นอย่างงี้มันก็แค่คนตั้งใจทำงานเขาตั้งใจทำงานเท่านั้นเอง
อย่างกรณีนี้มันถูกชื่อมีอีกละอักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าเรื่องนี้มันจะจบลงยังไงบ้างอะคะ
มันมีหลายอักษรย่อแล้ว
เอาตรงๆ ไม่ได้อัปเดตข่าว
ค่ะ
ในเชิงของข่าวในสื่อมวลชนอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามันจะจบยังไง แต่ว่าก็ คนทำผิดก็ควรที่จะได้รับ สิ่งที่เขา
ผล
ทำไปอะค่ะ แล้วก็ บางที เรื่องของความรู้สึกมันก็ยากอะเนาะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเปิดเผยเอง
กระจ่างเอง
เพราะว่ามันก็เหมือน
โอเค
เป็นคนใกล้ตัวพี่วุ้นเส้นด้วยเหมือนกันที่ถูกโยงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าแหม เราเนาะชาวเน็ตเราก็ชอบใส่ใจอะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นเรื่องคนอื่นน่ะมันจะสนุกเสมอแต่หากวันใดวันหนึ่งอะมันกลายมาเป็นเรื่องของคนที่พูดถึงเราอะมันจะไม่สนุกแล้วมันก็จะยิ้มไม่ออกเพราะฉะนั้นน่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ในข่าวที่ต้องเจอกับอะไรที่ตัวเอง ไม่คาดคิดมาก่อน
โอเค